พังสิ
พ่อเอาตังค์ไหม
หา
เอาตังค์เอามาจากกระปุกน้ำมี
พอเหรอ
ไปซื้อใหม่ซื้อมือถือใหม่ให้พ่อเหรอ
มันต้องมีเอามาหมดเลยของหนูอ่ะ
ใช่ ดูสิเนี่ย
มีกี่อัน
ทำร้ายหลุดไปเลย
ไหน
อยากกินอะไร
เล่นอะไรไว้อะไม่เก็บนะไม่รู้ไปทิ้ง
อันนี้เหรอคะ
โอเคพ่อน้องพี่ไม่มีตังค์แล้วเอาไปทั้งหมดเลยจากตรง
ไม่รู้เลย
เอา
นั้น
โอเคหนูเอาไปเก็บเถอะลูกไป
แต่จริงๆพ่อเอา
อ้าวไม่มีสี
พ่อทุบตรงนี้พ่อทุบตรงนี้แล้วก็เอาตังค์ออกมาได้แล้วพี่ไม่เสียใจ
อ๋อเป็นไรเดอ ร์
มีเท่าไหร่เอง ไม่เสียใจอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
อยู่เฉยๆสิ
พ่อ
บลูเบอร์รี่เหรอลูก
ครับ
พ่อทุบมันเอาตังค์มันออกแล้วพี่ไม่เสียใจ
จ้ะ คิดว่าพ่อจะทิ้งกันซะแล้วเมื่อกี้น้องพีมัน ทำให้มือถือดับไปเลยอ่ะ
ถ้าพ่อยังไม่ได้พูดว่าโอเคก็คือยังได้อยู่
ใช่ ไม่หรอกก็คือหม่ามีเขายังไม่ขึ้นไงเดี๋ยวหม่ามีเขาก็ขึ้นละ
อย่าทักสิจะขึ้นละ
อันนี้ แล้วเอาตังค์ออกไป
ไหนร้องเพลงก่อนสิร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โอเค
ยังเหลือผู้ใหญ่ใจดี แล้วพี่ได้ไม่มีตังค์ใช้
ปะปูให้มะปะปูมีอีกอันหนึ่งอ่ะแต่ไม่มีไอ้นี่
พ่อจะได้แบบนี้เนาะจะได้น้ำพี่ไม่มีตังค์ใช้
ร้องเพลงก่อน
โอเคลูก
พ่อโอเคไหมถ้าพี่ไม่มีตังค์ใช้อ่ะ
อยู่กับไอวาดีกว่าทำไมแต่ละคนปัญหาเยอะจังมีไอวานี่แหละไอวา ไอวากินเน้นหมดเสร็จยังลูก
พ่อ
ขา
จะมีเวลาที่พี่แต่ไปบ้าไอ้ตังค์ของน้องพี่
โอ๊ย โอเคลูก bye bye ทุบๆ bye bye จ้ะ โอเคยัง
เราก็หมุนจังเลยมา
เก็บไว้ก่อน
พ่อ
ครับ ได้เดี๋ยวพ่อจะทุบพ่อยังไม่มีค้อนเดี๋ยวพ่อเจอค้อนก่อนพ่อทุบ โอเคไหมหนูอยากให้ทุบแน่นะ แล้วหนูพูดทำไมอ่ะลูก ลูกโป่งไหนคะ หนูอ่านอะไรอยู่คะ
พี่น้อยใจ
ฮะ
พี่น้อยใจ
น้อยใจเรื่องอะไร
น้องพี่ปล่อยให้ว่าถูกกระเป๋าอันนี้นะ
พ่อไม่ทุบครับเพราะพ่อไม่อยากทุบ อะไรลูกอ่ะโอเคพ่อว่าแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไปไม่ไรละ
ทำไมอะลูก
โอเคทุกคน จะขึ้นกันแล้วเนาะบ๊ายบายกันดีกว่า อารมณ์ดีซะงั้น
ถ้างั้นเราพี่ทุบของน้องพี่เอง
อ่ะทุบเลยลูก
เข้าใจเข้าใจ ถ้าพ่อเปิดตรงนี้แล้วเอาตังออกไปทั้งหมด
ทำไมอะครับ หนูจะเอาเงินมาให้พ่อทำไม
เพราะพี่เป็นคนทำพ่อโทรศัพท์พ่อหลุด นี่ก็เลยต้องเอามาคืนพ่อ
แน่หนูต้องแก้โดยวิธีการบอกว่าต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วแล้วหนูก็ต้องไม่ทำจริงๆตามที่พูด
จะไม่ได้เอาพ่อ
เงินไม่ได้แก้ปัญหาได้ทุกอย่างลูกพ่อจะสอนให้ เข้าใจไหมเงินไม่ได้แก้ปัญหาได้ หนูต้องขอโทษ พ่อ เข้าใจไหมครับหนูต้องขอโทษพ่อก่อน
ขอโทษค่ะ เอามีจังพี่ใจใจ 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 ไอ้เก่าอ่ะ
โอเค ขอโทษแล้วเนอะแล้วต่อไปน้องพี่จะทำอีกไหม ไม่ทำแล้วนะโอเค
พ่อตัวพี่เดี๋ยวพี่ไปจะได้ชื่อน้องพี่แบบไม่ครบ
หืม
พ่อเอาตัวพี่ใส่ชื่อพ่อจะได้ชื่อน้องพี่ไม่ครบ
อ่ะไปเก็บเถอะลูกป่ะ
แล้วพี่ให้พ่อจะได้ชื่อน้องพี่ไม่ครบ
ไม่เอาเพราะพ่อไม่อยากได้ เอาพ่อไม่อยากได้เอาไปวางไว้ที่เดิม เอาไปวางไว้ที่เดิมครับ
แล้วพี่ยังเอาให้อยู่
เพราะพ่อไม่อยากได้ครับ
แต่พี่ยังเอาให้อยู่
เอาไปวางไว้ที่เดิมครับ
โอเค บ๊ายบายตัง
บ๊ายบายลูก
แล้วพี่เอาอะไรดีที่พ่ออยากได้ชื่อน้องพี่ แล้วพี่
พ่อไม่อยากได้อะไรเลยลูก พ่ออยากให้หนูเป็นเด็กดีทำได้ไหม เวลาพ่อบอกว่าหยุดน้องพีก็ต้องหยุด เชื่อฟังคำสั่งผู้ใหญ่ทำได้ไหม ยากกว่าเอาตังค์มาจากน้องพีอีกใช่ไหม ยากกว่าไหม
ไม่ยากกว่า
เอองั้นหนูก็ทำให้ได้โอเค โอเคเอลิซา Hi
Hi เอลิซ่า
Hi
บายบาย
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ทำแบบนี้โอเค
บายบาย เดี๋ยวระวังอันนี้นะ
เนี่ยอย่างเงี้ยพ่อไม่ชอบ
ระวังอันนี้
ไม่เล่นแบบนี้ได้ไหมครับ
โอเค
ไปดูน้องดีกว่าเนี่ยน้องแค่ตังค์แล้วไปบอกน้องบอกว่าเอาเก็บเก็บเดี๋ยวเงินหลุดออกมา สอนหน่อยสอนน้องหน่อยไม่เล่นแบบนี้ครับ
ไม่เล่นแบบนี้โอ้มีตังค์ออกมาอันหนึ่งแล้ว
ใช่เอาเก็บเลยเก็บเลย
เอาให้น้องพี่แทน
ไม่ได้สิมันเป็นของน้อง
หยอดแล้ว ใช่หยอดแล้ว
ไม่ได้คือน้องไป ไปกี้ของใครของใครหล่นออกมา ไอบาหรือของอัญญา
สามอันของ
หยอดค่า
แล้วพี่หยอดแต่นี้แล้วนะแล้วพี่จะปล่อยแล้ว
ไม่เอาคือน้องไปลูกมันไม่ใช่ของหนูลูก
แล้วพี่จะปล่อยแล้ว พี่จะปล่อยแล้วนะ ถ้ามีคนเอากระเป๋าตังค์ออกมา
พี่ๆทำอะไรกันอยู่พี่ๆกินข้าวเหรอ
แล้วพี่ปล่อยมันแล้วแล้วมันลงไปในกรณีแล้ว พี่ปล่อยมันแล้ว มีถ้า น้องเอาตังค์ออกมาแล้วพี่จะเอามาเป็นของน้องพี่แล้ว โอเคไหม โอเค
โอเคเหรอ ได้เหรอลูก
เพราะว่าน้องชอบเอาอันนี้ออกมาแบบพี่
ไม่ดีมั้งเนาะ
แล้วพี่รู้ว่าน้องจะเอามือเข้าไปในนั้นแล้วก็ ของน้องพี่แล้ว ก็เพราะว่าพี่สั่งเราไงว่า
ป่าไม่เล่นไม่เล่นบอกน้องให้ยกกับ ยก ขึ้นไปเก็บป่ะ
ยกขึ้นไปเก็บ
ไปเก็บไปเล่นที่อื่นกันดีกว่าป่ะ ไปเล่นที่อื่นกัน พี่ฟ้ามีใครว่างไหมเนี่ยตรงเนี้ย เก่งมากเก่งมากทุกคน
ไม่เอา
ไปเล่นที่อื่นกันดีกว่าไปเล่นในข้อกันดีกว่าไปทุกคนไปเร็ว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 
Let's go.
งอน
งอนอะไรลูกมาหาน้าโบเร็วมาเป็นอะไรคะ เป็นอะไรลูก เป็นอะไรใครแกล้งหนูคะ พี่วาใคร
พี่วาขึ้นไปข้างบนกับมามีไหมไปอาบน้ำกันไหมคะ
มันมีขอพี่ขึ้นไป
เขางอน
งอนใคร
งอนพ่อ เขาเล่นกระปุกออมสินอยู่
มีขึ้นบ้านแล้วเนี่ยปะ
อ่ะปาขึ้นบนกันดีกว่าป่า bye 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 นะทุกคน bye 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 bye
ถ้าน้องเอาตังค์ออกมา
ฮะ
น้อง
อ๋อจะเก็บของเล่นใช่
มันก็เป็นของน้องพี่
น้องพีอัญญาบอกว่าให้เก็บของเล่น เก็บของเล่นของใครอันนั้นอ่ะ
โอเคอันยา
โอ้โหอัญญา ไปเก็บของเล่นใช่ไหมอัญญาต้องเก็บของเล่นใช่ไหม
อัญญาไปเก็บของเล่นอัญญา
ไปอัญญาไปเก็บของเล่นอันนั้นของอัญญาไปเก็บค่ะ
แล้วโบช่วยน้องพี่ได้ไหมน้องพี่หยิบไปอะไรอันไม่ได้หรอก
ครับลูก
แล้วโบอันนี้มันหนัก
อันนี้ไม่ได้
โกโก้ ไอ้ทุกกันหมดแต่
ป่าเดี๋ยวพ่อตามไปนะ บ๊ายบาย พี่ทีบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายครับ <laughs> พี่ที happy มาก